สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามารับชมรายการนะครับ ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ วันนี้ผมก็จะมีพระท่ากระดานนะครับ ของกลุ่มวัดต้นลำไยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี มาให้พี่ๆได้ชมกัน ซึ่งเป็นพระสวยแชมป์เลยก็ได้นะครับ สวยแชมป์แล้วก็สวยมาก มีคราบปลุคราบสนิมนะครับคราบไขขึ้นเต็มเลยนะครับ สวยอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละขั้นตอนนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามากดติดตามนะครับ แล้วก็มาเช่าบูชาพระกับผมนะครับผมนะครับรับประกันแท้เก๊ขึ้นเงินนะครับ พระที่เอาออกมานี่พระแท้พระสวยทุกองค์นะครับ แล้วก็จะนำวันนี้ความคลาสสิกนะครับของเจ้าของเดิมที่เขาเก็บแม้กระทั่งราคาที่ติดไว้นะครับมานะครับ ผมเคยกล่าวไว้แล้วว่าทำไมผมอยู่ยโสธรถึงเก็บพระท่ากระดานของวัดต้นลำไยนะครับ ก็เพราะว่าผมเคยได้กล่าวว่ามันมีประสบการณ์นะครับในการฟันกันแล้วมันไม่เข้านะครับเขาแขวนพระท่ากระดานนะครับ แต่เราก็มีทุนทรัพย์ที่จะเอื้อมถึงวัดไหนรุ่นไหน ผมก็เลยกล่าวว่าวัดต้นลำไยนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับหนึ่งมวลสารเก่าสองพิธีเสกสามประสบการณ์ที่มีมากมาย ผมเลยเลือกที่จะเช่าหาแล้วก็สะสมวัดต้นลำไยวันนี้ก็มีมาปล่อยมาแบ่งให้พี่ๆที่เข้ามารับชมรายการของผมนะครับแล้วเรามาดูพระกันเลยครับผม
แล้วก็เข้ามาดูพระกันเลยนะครับพี่ๆตามที่ผมกล่าวว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับพระองค์นี้สวยสมบูรณ์เรามาดูที่กล่องกันก่อนนะครับกล่องนี้เนี่ยนะครับนี่นี่คือราคาเดิมๆเลยนะครับราคาเดิมๆคือเลยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าแต่ก่อนโน้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมเชื่อว่าเป็นราคาที่พระออกจากวัดนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับนะแต่ปัจจุบันนี้นะครับราคาเนี่ยถ้าสวยๆเนี่ยก็ต้องไต่ระดับขึ้นมานะครับตามค่านิยมของอ่าต้นทุนนะครับพูดง่ายๆนะครับพี่ๆนะครับอ่าที่จะเช่าบูชานะครับเนาะ สวยมากนะครับเป็นกล่องที่คลาสสิกมากมีราคาติดไว้ด้วยนะครับถือว่าเจ้าของเก่าเขาก็เก็บรักษาดีนะครับเสียอย่างเดียวแต่ตรงนี้ได้เอาอันนี้ติดไว้นะครับอ่าชำรุดนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับนะครับแล้วก็มาดูพระนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่สวยงามมากจริงๆนะครับสวยงามมากอีกองค์หนึ่งที่ผมได้ครอบครองนะครับมีลวดลายลายเส้นของอ่าเอาไม้ไปไหนเนาะนะครับ <laughs> นะครับลวดลายลายเส้นของสนิมที่ขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวดูห่างๆก่อนนะครับแล้วก็จะมีคราบไข ขึ้นคลุมเต็มเลยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าคราบไขที่เราได้เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ คราบไขที่ขึ้นคลุมนี้เนี่ยเป็นคราบไขที่อ่าเป็นติดมาจากตะกั่วน้ำนมที่ปั๊มปั๊มมาแล้วก็ติดแบนราบมากับ พระเลยนะครับซึ่งถือว่าสวยงามมากเนื้อพระก็เนียนมากนะครับพี่ๆดูคราบไขที่ขึ้นนะครับพี่ๆด้านข้างนะครับดูคราบไขที่ขึ้นนะครับดูคราบไขที่ขึ้นนะครับ ดูครับสวยงามมากนะครับดูครับ นะครับจมูกนี้อาจจะเป็นรอยถลอกแต่ว่าไม่ใช่บิ่นนะครับพี่ๆดูนะครับจมูกเนี่ยไม่ไม่ได้บิ่นนะครับแต่ว่าเนี่ยครับอาจจะตรงตรงนี้สีตรงไอ้จมูกเนี่ยที่ลอกออกไปน่าจะเป็นคราบไขคราบของกรุมากกว่านะครับอาจจะเกิดจากตอนปั๊มหรือว่าอาจจะเกิดจาก การสัมผัสเนาะแต่ว่าไม่บิ่นนะครับเนื้อตะกั่วตรงจมูกไม่บิ่นนะครับผมบอกเลยว่าจมูกนี่โด่งกิ๊บเลยนะครับอ่านะครับ สาเหตุที่ดูครับดูคราบไขที่ขึ้นข้างๆนะครับอ่าเมื่อปั๊มทับออกมานะครับ ดูหน้าพระนะครับ ดูครับอ่านะครับ นี่คือลายสนิมที่อยู่ด้านในมือนะครับดูครับนี่คือคราบสนิมแดงสนิมเนี่ยขึ้นคุมตรงอ่าตรงคราบไขเลยนะครับนี่ครับพี่ๆดูนะครับเป็นพระที่องค์นี้เนี่ยสวยงามมากนะครับแผ่นทองยังสดใสแต่ว่าเก่าได้อายุนะครับเนี่ยดูนะครับดูครับดูดูดูนะครับ ด้านฐานนะครับก็จะเห็นเดือยชัดเจนนะครับพี่ๆนะนะครับนี่ครับดูคราบสนิมนะครับ โอ้ยสวยงามมากนะครับองค์นี้เป็นพระที่สวยงาม สวยจัดจริงๆอีกองค์นึงนะครับดูรอยยิ้มนะครับยิ้มนะครับยิ้มแบบเครียดๆนิดนึงเป็นเอกลักษณ์ของพระท่ากระดานนะครับพี่ๆนะครับส่วนด้านหลังนะครับรอยตะปุ่มตะป่ำเนี่ยก็คือเป็นรอยหลังทุบนั่นเองนะครับพี่ๆนะครับสนิมแดงที่ขึ้นนะครับสนิมแดงที่ขึ้นเนี่ยพี่ๆดูนะครับดูพิจารณาไปช้าๆนะครับสนิมแดงที่ขึ้นตรงนี้เป็นคราบเป็นคราบนี่เป็นเสน่ห์เป็นศิลปะแนวอาร์ตนะครับสำหรับผู้ที่ชอบสะสมมวลสารเก่าพระมวลสารเก่านะครับแบบนี้ผมว่ามันหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ไม่มีวัดไหนที่จะหามวลสารเก่ามาสร้างแบบนี้อีกแล้วนะครับเนื่องจากถ้ำลั่นทมนะครับ แหล่งรวมมวลสารเนี่ยได้ถูกน้ำท่วมไปแล้วนะครับจึงไม่สามารถที่จะนำตะกั่วน้ำนมเนี่ยมาปั๊มเป็นพระท่ากระดานได้อีกนะครับตามที่ผมกล่าวว่า วัดต้นลำไยนะครับโอ้ดูสนิมแดงนะครับพี่ๆไฟก็ไม่ชัดนะครับดูสนิมแดงครับพี่ๆดูดูครับสนิมสนิมเนี่ยขึ้นคุมคาบไขอีกคาบไขอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> สนิมแดงนี่ขึ้นคุมคาบไขอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ดูครับพี่ๆนะครับ โอ้ยสวยงามจริงๆเลยนะครับพี่ๆดูนะครับ ซึ่งน่าสะสมที่สุดเพราะว่ามวลสารเก่าขนาดนี้เนี่ยไม่มีอีกแล้วครับเชื่อผมนะครับไม่มีแล้วก็จะไม่มีทางหาตะกั่วน้ำนมที่อยู่ในถ้ำได้อีกเนื่องจากเขื่อนศรีนครินทร์ได้เกิดน้ำท่วมแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับตามที่ผมกล่าวว่าตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับพระวัดต้นลำไยนะครับพระท่ากระดานนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างทั้งมวลสารเก่าแล้วก็คนที่พระที่เกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับแล้วก็ ประสบการณ์ตั้งมากมายนะครับรวมถึงประสบการณ์ในตัวเองของพระท่ากระดานนะครับ ที่เป็นมวลสารเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันก็มีประสบการณ์มากมายผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านน่ะทราบกันดีนะครับองค์นี้นะครับสวยงามจริงๆนะครับพี่ๆดูนะครับดูสวยจัดเต็มฟอร์มจริงๆเลยนะครับนะครับ องค์นี้ผมเปิดราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆผมขออนุญาตออกพูดออกคลิปเลยนะครับขออนุญาตนะครับเป็นค่านิยมเนาะนะครับ ผมเปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด นะครับอ่า ดูราคาแล้วก็ดูสนิมครับดูสนิมด้านหลังนี่คือแดงแป๊ดเลยนะครับดูคราบสนิมที่ขึ้นคุมคราบไขนะครับ น่าสะสมอย่างยิ่งนะครับอ่ามวลสารนะครับไม่มีอีกแล้วครับในพิธีเนี่ยเทียนชัยที่นำมาจุดนะครับได้ไฟพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับอ่าไม่ธรรมดานะครับหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เนี่ยมาปลุกเสกนะครับซึ่งผมเชื่อว่าพุทธคุณนั้นครบเครื่องทั้งด้านเมตตามหานิยมนะครับแล้วก็ทั้งคงกระพันชาตรีนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผมเชื่อว่าเหมือนระเบิดเวลานะครับก็คือสักวันหนึ่งจะมีคนนิยมมากขึ้นกว่านี้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับอ่า โอเคนะครับพี่ๆให้ดูฟอร์มพระแบบ โอ้สวยนะครับสวยมากจริงๆนะครับถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับพี่ๆนะครับดูแผ่นทองนี่ยังแสบตาเลยนะครับพี่ๆดูนะครับ เป็นพระที่มีฤทธิ์ในตัวอย่างแน่นอนนะครับแน่นะครับพี่ๆนะครับองค์นี้สวยจริงๆนะครับ มันต้องสมราคาคุยจริงๆนะครับพี่ๆ <laughs> สวยจริงๆครับพี่ๆดูนะดูคราบไข่นะครับดูมีเสน่ห์ไหมครับดูไม่เบื่อนะครับใครดูถึงวินาทีนี้แสดงว่าท่านหลงไหลในพระท่ากระดานที่ผมนำมาออกคลิปนะครับอ่ามีประสบการณ์จริงๆครับขนาดบ้านผมอยู่ที่ยโสธรเนี่ยเขายังฟันกันไม่เข้าเลยนะครับพระท่ากระดานไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาผมบอกไว้เลยนะครับ โอเคนะครับพี่ๆวันนี้พบกันแค่นี้นะครับนะครับเดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิกนะครับแต่ถ้าชอบก็ทักกันเข้ามาพระเนี่ยผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ